สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้มาพบกับรายวิชาต่อยอดงานอาชีพ ระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รหัสวิชาทร02030 โดยคุณครูสิตานันท์พรหมณี ครูกศน.ตำบลแสนสุข วันนี้ครูก็ได้นำข้อสอบติวเข้มจำนวน 20 ข้อนะคะ มาให้นักศึกษาได้ศึกษา เผื่อเป็นแนวทางในการสอบปลายภาค ไปพบกับข้อสอบของเรากันเลยค่ะ ข้อ 1ข้อใดกล่าวถึงคุณประโยชน์ของการถนอมอาหารได้ถูกต้อง กไก่ทำให้อาหารสุกโดยไม่ต้องใช้ความร้อน ขอไข่ทำให้มีอาหารรับประทานตลอดปี คอควายทำให้จุลินทรีย์ในอาหารเพิ่มขึ้น งองูทำให้อาหารมีรสชาติดีกว่าเดิม เฉลย ขอไข่ทำให้มีอาหารรับประทานตลอดปี เราไปดูเกร็ดความรู้กันนะคะ การถนอมอาหารคือวิธีการปฏิบัติที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อยืดหยุ่นการเก็บรักษาอาหาร ชะลอการเสื่อมเสียของอาหารจากสาเหตุต่างๆ ทั้งจุลินทรีย์ เคมี และทางกายภาพ โดยการถนอมอาหารจะเน้นการรักษาคุณภาพด้านต่างๆ ข้อ 2 ข้อใดเป็นขั้นตอนการวางแผนการทำงานที่ดีที่สุดกไก่ วิเคราะห์งาน จัดทำแผนการปฏิบัติงาน ติดตามและปรับปรุงแก้ไข ขอไข่ วิเคราะห์งาน ปฏิบัติงาน จัดทำแผนการทำงาน ปรับปรุงแก้ไข คอควาย ปฏิบัติงาน จัดทำแผนการทำงาน ประเมินงาน สรุปงาน งองู ปฏิบัติงาน ติดตามและปรับปรุงแก้ไข นำเสนอผลงาน ไปดูเฉลยกันนะคะกไก่ วิเคราะห์งาน จัดทำแผนการทำงาน ปฏิบัติงาน ติดตามและปรับปรุงแก้ไข เกร็ดความรู้ การวางแผนการทำงาน คือการนำผลการประเมินภาวะมาวิเคราะห์ วินิจฉัย เพื่อกำหนดเป้าหมายที่เป็นลำดับสำคัญของการจัดบริการ และการวางแผนบริการ เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหา การบำบัดฟื้นฟู การคุ้มครอง หรือการป้องกันตามสถานการณ์ที่เหมาะสม ข้อ 3 ข้อใดเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดในการเลือกเครื่องมือเครื่องใช้ในการประดิษฐ์กไก่ เลือกเครื่องมือที่ทันสมัย ขอไข่ เลือกเครื่องมือที่มีราคาถูก คอควาย เลือกเครื่องมือที่หาซื้อได้สะดวก งองู เลือกเครื่องมือที่เหมาะกับการใช้งาน เฉลย งองู เลือกเครื่องมือที่เหมาะกับการใช้งาน เกร็ดความรู้ ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆนะคะ จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่ผู้ประดิษฐ์จำต้องศึกษาทำความเข้าใจ และการเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกวิธี เหมาะกับการใช้งานเพื่อความปลอดภัย มีประสิทธิภาพ รวมทั้งจะช่วยให้ได้งานที่ประดิษฐ์นั้นปราณีตสวยงามและมีคุณภาพ ข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่หลักในการเลือกปฏิบัติการประกอบอาชีพ กไก่ การมีจริยธรรมต่อสิ่งแวดล้อม ขอไข่ ความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยในบริการ คอควาย การประกอบธุรกิจเพื่อให้เกิดรายได้จำนวนมาก งองู การเคารพสิทธิและรักษาผลประโยชน์ของผู้อื่นที่ดีที่สุด เฉลยนะคะ คอควาย การประกอบธุรกิจเพื่อให้เกิดรายได้จำนวนมาก เกร็ดความรู้ การเตรียมตัวเข้าสู่งานอาชีพมีความสำคัญอย่างมากต่อการประกอบอาชีพ ซึ่งหากมีการเตรียมตัวที่ดีย่อมส่งผลให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ ข้อ 5 ข้อใดหมายถึงทักษะกระบวนการทำงาน กไก่ การแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดของแต่ละบุคคล ขอไข่ การใช้หลักการอธิบายแก้ปัญหาเพื่อให้ได้ความจริง คอควาย เทคนิควิธีการต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติงาน งองู การตัดสินใจแก้ปัญหาภายใต้ทางเลือกต่างๆ เฉลย กไก่ การแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดของแต่ละบุคคล เกร็ดความรู้ ทักษะกระบวนการทำงานเป็นการลงมือทำงานด้วยตนเอง โดยมุ่งการฝึกวิธีการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการทำงานรายบุคคล การทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งจะสามารถทำได้บรรลุตามเป้าหมาย ข้อ 6 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของคนคิดเป็นกไก่ เชื่อในความแตกต่างหลากหลายของคน ขอไข่ เชื่อมั่นและมั่นใจในการเรียนรู้ตลอดชีวิต คอควาย เชื่อมั่นในความพอเพียง พอประมาณ พอดี และรู้จักพึ่งตนเอง งองู เชื่อมั่นในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่แตกต่างจากเดิม และใช้ประโยชน์ได้ เฉลย คอควาย เชื่อมั่นในความพอเพียง พอประมาณ พอดี และรู้จักพึ่งตนเอง เกร็ดความรู้ลักษณะของคนคิดเป็น 1. มีความเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งธรรมดาสามารถแก้ไขได้ 2. การคิดที่ดีต้องใช้ข้อมูลหลายๆด้าน ทั้งด้านตนเองสังคม แล้วก็วิชาการ 3. รู้ว่าข้อมูลเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ 4. สนใจที่จะวิเคราะห์ข้อมูลอยู่เสมอ ข้อ 7 ข้อใดเป็นทักษะกระบวนการทำงานที่ต้องทำเป็นอันดับแรกในการประดิษฐ์ชิ้นงาน กไก่ ประเมินชิ้นงานเพื่อปรับปรุงพัฒนา ขอไข่ กำหนดปฏิทินการทำงานและปฏิบัติตามที่กำหนด คอควาย ปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงานทีละขั้น จนชิ้นงานสำเร็จ งองู วิเคราะห์งานที่จะทำเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการวางแผนการทำงาน เฉลย งองู วิเคราะห์งานที่จะทำเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการวางแผนการทำงาน เกร็ดความรู้ การวิเคราะห์งานคือกระบวนการที่ใช้ในการวิเคราะห์บทบาท หน้าที่ และความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งในองค์กร รวมถึงวิเคราะห์คุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งงานนั้นๆ ข้อ 8 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย กไก่ เพื่อใช้รายงานผลการดำเนินงาน ขอไข่ เพื่อความน่าเชื่อถือในการประกอบอาชีพ คอควาย เพื่อให้ทราบปัญหาในการทำงานและแก้ไขได้ทัน งองู เพื่อให้ทราบฐานะทางการเงินในการปฏิบัติงาน เฉลย คอควาย เพื่อให้ทราบปัญหาในการทำงานและแก้ไขได้ทัน เกร็ดความรู้นะคะ บัญชีรายรับรายจ่ายคือกระบวนการจดบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่ายสำหรับกิจการที่ยื่นภาษีบุคคลธรรมดา ซึ่งอธิบายแยกย่อยได้คือ 1. รายรับ คือรายได้ที่รับเข้ามาจากการทำธุรกิจ รวมถึงผลประโยชน์ที่สืบเนื่องจากการทำธุรกิจด้วย 2. รายจ่าย คือเงินที่ถูกจ่ายออกไปเพื่อใช้ในกิจการนั้นๆ ข้อ 9 ถ้าไม่มีการวางแผนก่อนการทำงานจะส่งผลอย่างไรกไก่ ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคในการทำงาน ขอไข่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำงาน คอควาย งานเสร็จช้ากว่ากำหนด งองู งานที่ทำมีประสิทธิภาพ เฉลย คอควาย งานเสร็จช้ากว่ากำหนด เกร็ดความรู้ การวางแผนการทำงาน คือการนำผลการประเมินสภาวะ มาวิเคราะห์วินิจฉัย เพื่อกำหนดเป้าหมายที่เป็นลำดับความสำคัญของการจัดบริการ และการวางแผนบริการเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหา ข้อ 10 การสมัครงานด้วยวิธีใดมีโอกาสถูกเรียกสัมภาษณ์เร็วที่สุดกไก่ สมัครผ่านเว็บไซต์ หางานในอินเทอร์เน็ต ขอไข่ เข้าไปสมัครงานกับหน่วยงานโดยตรง คอควาย ฝากประวัติไว้กับบริษัทจัดหางาน งองู จดหมายสมัครงาน เฉลย ขอไข่ เข้าไปสมัครงานกับหน่วยงานโดยตรง เกร็ดความรู้นะคะ ข้อดีของการเดินเข้าไปสมัครงานในบริษัท คือเราสามารถสังเกตวัฒนธรรมขององค์กร รวมถึงสภาพแวดล้อมก่อน อย่างไรก็ตามการสมัครงานหลากหลายวิธี ย่อมเพิ่มโอกาสในการได้งาน ซึ่งแต่ละวิธีก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป เป็นหน้าที่ของผู้สมัครงานเองที่ต้องกลับไปชั่งน้ำหนัก พิจารณาความพร้อมของตัวเองว่าวิธีการแบบไหนที่จะเลือกใช้ได้บ้าง เพื่อให้สมัครงานของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อ 11 ข้อใดคือปัจจัยสำคัญในการพัฒนาต่อยอดอาชีพกไก่ บุคคล ขอไข่ การศึกษา คอควาย การปฏิบัติงาน งองู การวางเป้าหมาย เฉลย งองู การวางเป้าหมาย เกร็ดความรู้ การตั้งเป้าหมายในชีวิต ถือเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เรามีทิศทาง และความหมายในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าเราจะอยากเป็นอะไร ทำอะไร หรือไปไหน การมีเป้าหมายจะช่วยทำให้เรารู้ว่าต้องทำอะไร เพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายตามที่เราต้องการ 12 ข้อใดไม่ใช่ความหมายของ SWOT กไก่ Strength จุดแข็ง หรือจุดเด่นของชุมชน ขอไข่ W Weakness จุดด้อยของชุมชน คอควาย O Organization องค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชุมชน งองู T Threat อุปสรรคหรือปัจจัยที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน เฉลย คอควาย O Organization องค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชุมชน เกร็ดความรู้ SWOT Analysis เป็นเครื่องมือสำหรับวิเคราะห์จุดแข็ง Strength จุดอ่อน Weakness โอกาส Opportunity และภัยคุกคามต่างๆ Threat ข้อ 13 ข้อใดหมายถึงการดัดแปลงตกแต่งเสื้อผ้ากอไก่ การนำเสื้อผ้าไปย่อยสลาย เพื่อนำกลับไปทำสิ่งตกแต่งเสื้อผ้า ขอไข่ ปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใส่ได้ใหม่อย่างทันสมัย คอควาย นำเสื้อผ้าตัวเก่ามาเย็บตะเข็บให้เรียบร้อย งองู การเนา การค้น การสอย เฉลย ขอไข่ การปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใส่ได้ใหม่อย่างทันสมัย เกร็ดความรู้นะคะ การดัดแปลงตกแต่งเสื้อผ้าหมายถึงการเปลี่ยนแปลง ต่อเติม เพิ่มลดส่วนต่างๆ ของเสื้อผ้าให้มีสภาพพร้อมที่ใช้งาน มีความสวยงามทันสมัยขึ้น รวมถึงการนำเสื้อผ้าเก่าที่ชำรุด จนใช้งานไม่ได้แล้วมาตัดเย็บตกแต่งใหม่ ข้อ 14 การซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านประเภทใดจำเป็นต้องใช้ช่างที่มีความรู้ความชำนาญในการซ่อมกอไก่ การซ่อมแซมท่อประปา ขอไข่ การซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า คอควาย การซ่อมแซมประตูหน้าต่าง งองู การซ่อมแซมเครื่องใช้ประเภทเหล็ก เฉลย ขอไข่นะคะ การซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้า เกร็ดความรู้ การซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าจำเป็นต้องใช้ช่างที่มีความรู้ความชำนาญในการซ่อม เพราะสามารถใช้เครื่องมือเครื่องใช้ได้อย่างถูกต้อง เข้าใจคุณสมบัติของวัสดุ ช่วยทำให้เกิดความประหยัด ทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องมือ ข้อ 15 ข้อใดคือผู้ที่ประสบผลสำเร็จทางอาชีพ กอไก่ อานันต์ขายขนมหวานหมดทุกวัน ขอไข่ จำปาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง คอควาย จำปีขายไข่ไก่ที่ตลาดนัดทุกวัน งองู อานนท์ประกอบอาชีพค้าขาย เฉลย ขอไข่ จำปาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง เกร็ดความรู้นะคะ อาชีพหมายถึง การทำงาน การทำกิจกรรมและมีรายได้ตอบแทน ซึ่งการประกอบอาชีพจะต้องอยู่บนพื้นฐานที่สุจริต ไม่ขัดต่อกฎหมาย และหลักศีลธรรมอันดีงามของไทย 16 ข้อใดไม่ใช่คุณสมบัติของบุคคลในการพัฒนาด้านอาชีพ กอไก่ ดำหารายได้จากการทำธุรกิจ ขอไข่ แดงมีความกระตือรือร้นในการทำงาน คอควาย เขียวมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน งองู ขาวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาทางเชาวน์ปัญญา เฉลย กอไก่ ดำหารายได้จากการทำธุรกิจ เกร็ดความรู้นะคะ การพัฒนาอาชีพ เป็นกระบวนการพัฒนาศักยภาพ และกระตุ้นให้บุคคลปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ ด้วยความเต็มใจ เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สอดคล้องกับความต้องการขององค์กรอย่างต่อเนื่อง และมีค่าแก่สังคม ข้อ 17 ข้อใดไม่ใช่การเตรียมตัวสู่อาชีพกไก่ ความถนัด ค่านิยม ขอไข่ ความชอบ ความสนใจ คอควาย สติปัญญา ความสามารถ งองู ความร่ำรวย มีฐานะทางสังคม เฉลย งองู ความร่ำรวย มีฐานะทางสังคม เกร็ดความรู้นะคะ การเตรียมตัวเข้าสู่อาชีพ ก็จะประกอบด้วยความถนัด ค่านิยม ความชอบ ความสนใจ สติปัญญา และความสามารถ ข้อ 18 ข้อใดหมายถึงอาชีพกไก่ อาชีพคือการทำหน้าที่ของมนุษย์ เพื่อการดำรงชีวิต ขอไข่ อาชีพคืองานหรือหน้าที่ที่ต้องทำด้วยตนเอง แต่เพียงผู้เดียว คอควาย อาชีพคืองานที่ทำเป็นประจำ ได้ค่าตอบแทนรายได้ เพื่อใช้จ่ายในการดำรงชีวิต งองู อาชีพคือผู้ประกอบการไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการแต่เพียงผู้เดียว ผู้รับจ้างทำงานเท่านั้น เฉลย กอไก่ อาชีพคือการทำหน้าที่ของมนุษย์เพื่อการดำรงชีวิต เกร็ดความรู้นะคะ อาชีพหมายถึงการประกอบการค้า งานที่ใช้วิชาชีพ หรืองานอื่นๆ ซึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำอยู่ ไม่ได้หมายความถึงอุตสาหกรรม สถานการณ์ทำงานหรือประสบการณ์ในการทำงานของผู้ปฏิบัติงานนั้นๆ ข้อ 19 ถ้าผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในด้านภาษาต่างประเทศเป็นอย่างดี ควรจะเลือกสมัครงานในตำแหน่งใดกไก่ พิธีกร ขอไข่ วิศวกร คอควาย มัคคุเทศก์ งองู ผู้ตรวจสอบบัญชี เฉลย คอควาย มัคคุเทศก์ เกร็ดความรู้นะคะ มัคคุเทศก์หรือไกด์เป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ ให้ข้อมูลความเข้าใจทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และเหตุการณ์ร่วมสมัยต่างๆ แก่บุคคลที่อยู่ในกลุ่มนักท่องเที่ยว และสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจอื่นๆ ข้อ 20 ข้อใดคือการเพิ่มเติมข้อมูลความรู้ในอาชีพกไก่ ทักษะการจัดการ ขอไข่ ทักษะการทำงานร่วมกัน คอควาย ทักษะการแสวงหาความรู้ งองู ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา เฉลย คอควาย ทักษะการแสวงหาความรู้ เกร็ดความรู้นะคะ การแสวงหาความรู้คือทักษะที่จะต้องอาศัยการเรียนรู้ และวิธีการฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ ช่วยทำให้เกิดแนวความคิด ความเข้าใจที่ถูกต้อง และกว้างขวางยิ่งขึ้น เพราะผู้เรียนจะเกิดทักษะในการค้นคว้า สิ่งที่ต้องการและสนใจใคร่รู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ จะทำให้ทราบข้อเท็จจริง และสามารถเปรียบเทียบข้อเท็จจริง ที่ได้มาว่าควรเชื่อถือหรือไม่ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาต่อยอดงานอาชีพทั้ง 3 ระดับ ยังไงก็นักศึกษาอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ